ต้องเสียใจแน่นอนครับโอ้โห ไอทีมที่ชนะไม่มาไม่ทัน มันเจอชุดบีเข้าไปเดี๋ยวไปดูครับ ผมจะขอลงทีมกับดูคาวลงคาวไม่กล้าเจอเลยครับบางทีเนี่ยขัดแล้ว กลัว เรากลัวเขา ดูแต่ละคนไม่มาแต่ละตัว175 178นี่แต่ละตัว180โอ้โห แต่ละคนนะตัวสูงหุ่นดีด้วย แล้ววางบอลกันอย่างแม่นนะบอลแต่ละคน โอ้เอาละครับ บอลอยู่ที่เจ้าก๊อตว่าไง ไอ้เมื่อกี้โดนดึงเสื้อไม่มีปีกเปิดเลยนะครับเนี่ยเสื้อเย็บตะเข็บดีมากครับเนี่ย โอ้โหสามสาวสปอร์ตเย็บดีกันนะ ครับผม เก็บงานละเอียดมากครับ ครับผม คิวงานร้านสามสาวสปอร์ตนี่คิวเยอะพอๆกับเซเคด้าสตาร์ทบินเลยนะคิวงานเยอะพอกันแต่คิวส่งกลับคืนเนี่ยไม่เท่ากัน เอาละครับมาดูครับสามสาวสปอร์ตน้องพอใจนะทีมงานเดียวกันเป็นทีมน้องพอใจนะครับน้องพอใจครับ บอลอยู่ที่ธีรฟาร์มครับ ธีรฟาร์มมาที่วาลิสมาที่แบงค์ว่าไงครับแม่ แล้วจังหวะที่โอ้โหยังได้อยู่ครับ แล้วมาที่เอแล้วก็เป็นวาลิสครับแม่ขึ้นนำไปแล้วครับ1-0ครับ โอ้โห ธีรฟาร์มครับ มาน้อยแต่ 100% นะ ต้าตามคนมาช่วยแล้วต้าเอ้ย บอลอยู่ที่เจ้าวินครับโอ้โห ยิงชนเสาด้านหลังนะ ไม้ไผ่ที่ตั้งอยู่ตรงเสาตะข่ายนั้นก็เป็นไม้ไผ่อย่างดีนะครับเป็นไม้ไผ่จากประเทศจีนนะครับ ไม้ไผ่ เพราะว่าเป็นไม้ไผ่ตรงนะครับ แต่ถ้าเป็นตรงๆนี่ยิ่งจีนก็ไปใหญ่นะ <laughs> เอาละครับตอนนี้ บอลอยู่ที่ ธีระฟาร์มครับ ธีระฟาร์มมาที่ ไปไงต่อครับจังหวะนี้ แล้ว โอ้โหวาลิสครับแหมดึงลีลาหลอกครับ บอลอยู่ที่ธีรฟาร์มก็มาแล้วครับจังหวะนี้แก้กันพื้นที่แคบๆมาแล้วทางขวามาแล้วไม่ และโอ้ไม่ผ่านสันติ บอลมาที่ ทีมน้องพอใจครับพอใจมาแล้วครับน้องพอใจยังได้อยู่ แล้ว ยังไงต่อ โอ้ เอาพอใจเอาเสียการของบอลวาลิสยิงลูกนี้แม่ไม่ตรงกรอบครับ บอลอยู่ที่ โอ้เกือบไปครับ เอาละครับคู่ต่อไปครับ ผมบอกไว้เลยครับ เสียง จะต้องดังกระหึ่มแน่นอนครับรอบสนามครับเนื่องจากว่า MT Furniture ครับจะพบกับทีมเด็กผู้ใหญ่เน่งครับถือว่าเป็นทีมเต็งทั้งคู่ครับ <laughs> โอ้วันนี้น้องเจเล็กมาแล้วนะครับยินดีต้อนรับเจเล็กธีระฟาร์มด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเจเล็กนะครับ เป็นสาวสวยนะที่มากับธีระฟาร์มในหลายๆรายการเลยนะครับที่ผมเห็น สนใจรับเด็กๆนักกีฬาไปช่วยเลี้ยงดูสักคนนะครับ <laughs> โอ้ อ่ะนะครับมาตรงกันต่อครับอาจารย์เอ็กซ์ลงมาแล้วครับตอนนี้ น้องพอใจ มาที่สันติครับ ที่จะวิน ที่อาจารย์ก๊อต อันนี้ขึ้นสูงแล้วครับทีมน้องพอใจครับทีมธีระฟาร์มก็รอครับรอโต้กลับอย่างเดียวครับแม่ มาแล้วครับจังหวะนี้ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ อาจารย์อาร์ตครับส่งไป ให้กับวาลิสมาที่แบงค์ยังไงต่อ มาที่ตาลครับหรือสันติมาที่วินวินมองแล้วครับมองแล้วจังหวะนี้โอ้ไม่ผ่านเจ้าแบงค์ครับนี่ครับ เจ้าแบงค์นี่ก็เทพฟุตซอลเหมือนกันครับเจ้าแบงค์ สายสั่งตายเหมือนกันครับ โอ้โห มาจับกับวาลิสด้วยครับ มาบวกกับอาจารย์เอด้วยครับโอ้โหแต่ละคนครับแล้วก็ประกันหลังอย่างอาจารย์อาร์ตครับแข็งโป๊กครับธีระฟาร์ม โอ้โห เอาแล้วครับ บอลอยู่ที่ โอ้โหยิงออกหลังไปครับลูกนี้ โปเต้ เอาวอลไปชาร์จหน่อยสองตัว ชาร์จเต็ม ตัว เอาละครับตอนนี้บอลอยู่ที่ธีรฟาร์มครับที่อาจารย์อาร์ตมาแล้วครับ แบงค์ว่าไงมาที่ เอครับอาจารย์เอ มาที่ ปาลิสครับโอ้โหดีดีโอ้โห ถือว่าแม่นยำมากเลยแก้วน้ำที่อยู่บนสแตนแก้วเล็กๆเตะโดนเลยครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับเมื่อวานนี้ผมพยายามฝึกแล้วครับไม่ได้ครับ โอ้โห เอาละครับจังหวะนี้ครับ น้องพอใจครับ ได้ติ๊กจากชลธีจากด้านข้างครับแหมติวเข้ม <laughs> โอ้นี่ครับ ยังไงต่อครับ นักกีฬาในคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมได้เลยนะครับ MP Furniture ครับพบกับ ทีมเด็กผู้ใหญ่เหน่งครับโอ้โหคู่นี้บิ๊กแมตช์ครับ เพราะว่าทั้งผู้ใหญ่เหน่งแล้วก็พี่หมูครับเซียนไก่ทั้งคู่ครับ เดิมพันกันด้วยไก่ครับ โอ้โหเอาแล้วครับ คู่ต่อไปนี่ไม่ธรรมดาครับ และลูกนี้ไปอาจารย์ก๊อฟยิงอีกทีนึงโอ้โหไม่ผ่านอาจารย์อาร์ตแล้วจะแบ็คขึ้นมาแบ็คโอ้โหนี่นะครับ เหลือเวลาอีก4 นาทีนะครับคู่ต่อไปครับจะทำการแข่งขันนะครับ เหลือ4 นาทีครับเฮ้ยมาเหลืออีก1 ครึ่งนะ ตอนนี้ครึ่งแรกโอเคเหลือเวลาครับเหลือเวลาเยอะเลยเหลืออีกประมาณ15 นาทีนะครับ ด้านทิศเหนือนะครับของสนามนะครับหรือว่าตรงประตูทางเข้ามานะครับก็จะเป็นสนามฟุตซอลนะครับสามารถไปวอร์มได้เลยนะครับทีม MB Furniture เปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยแล้วก็ไปวอร์มได้เลยนะครับอีก15 นาทีทำการแข่งขันนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ไม่ต้องรอผู้จัดการทีมครับติดขัดอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังครับลงมาแข่งก่อนครับไม่ต้องห่วงครับ มารายการนี้อบอุ่นแน่นอนครับมีสองอย่างอบอุ่นกับอบอ้าวครับตอนนี้ <laughs> แดดแรงจริงๆเอาละครับบอลอยู่ที่ สันติครับหรือว่าตา อยากได้รองเท้าสวยๆติดต่อตาได้นะครับเขาจะซื้อใหม่ให้ดูแล้วโอ้ย2-0ก็ไม่เหมือนเจเล็กจะรู้นะครับว่าลูกนี้จะได้ประตูนะครับเห็นตั้งแต่บอลต่อยเท้ากันแล้วครับ2-0นะครับ2-0ครับนี่นะครับนี่ขนาดยังไม่ได้ใส่เสื้อใหม่นะใส่เสื้อใหม่จะยิงอีกหลายลูกนะครับนี่ เสื้อมาแล้วใช่ไหมครับเสื้อมาแล้ว โอเคครับเดี๋ยวพักครึ่งเปลี่ยนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจบเกมแล้วเราจะได้ถ่ายรูปกันนะครับ เอาละครับบอลอยู่ที่น้องพอใจครับที่อาจารย์เอ็ก ไปที่อาจารย์เอ็กหมายเลข18 ที่ ปานครับสิทธิ์สันติครับ แล้วยัดไปลูกโอ้โห กองเชียร์ที่อยู่ด้านหลังไม่ต้องกลัวนะครับระบบการเก็บบอลของเราด้านหลังในตาไก่เนี่ยไม่มีทางไปโดนพวกนั้นแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเราไม่โชคร้ายพอนะครับ แต่ถ้าเรายังโชคดีอยู่ไม่เป็นไรครับ เอาละครับมาดูกันต่อครับแม่
เรานำ8-2กลัวเลยวะ เรานำอยู่ที่8-2กลัวอะไร
บอลอยู่นี่ครับผมบอลอยู่นี่ โทษทีโทษที เด็กเก็บบอลก็ไม่ว่างครับเด็กเก็บบอลก็เป็นทอดลูกชิ้นอยู่เดี๋ยวแต่วันจันทร์ที่ไปตัดหญ้าอีกครับตรงๆแล้วในทีมต่อไปเนี่ย เพราะว่าไอ้ทีมสีม่วงเมื่อกี้ก็รอดแล้วนี่ แล้วทีมสีขาวเนี่ยนะ โอ้ เอาละครับตอนนี้ ทีมน้องพอใจครับหมายเลข23แล้วส่งไปด้วย สันติครับ เอาละครับตอนนี้โอ้โหเด็กเอ็นหนึ่งเอากองหน้าหมายเลขหนึ่งมาแล้วครับเจ้าพุทธครับมาแล้วด้วยยืนหน้าเป้าด้วยครับ โอ้ เอาละครับยังไงครับ พี่หมูครับสวัสดีครับพี่หมูครับยินดีต้อนรับครับ เสี่ยหมูนะครับแห่ง MP Furniture ครับว่าที่สปอนเซอร์ทีมเรียนปากพีรายต่อไปนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาล่วงหน้าเลยนะครับพี่ขอบคุณล่วงหน้าก่อนครับ วันนี้ทีม MP Furniture พบกับเด็กผู้ใหญ่เน่งครับในนัดแรกนะครับ เด็กผู้ใหญ่เน่งเวลาเขาไปเล่นฟิตเนสกันเขาไปเล่นล่าสุดไปเล่นฟิตเนสที่บ้านนายอำเภอ ไม่ได้ไปเล่นฟิตเนสในห้องของนายอำเภอนะครับไปเก็บเต็นท์ยกเสาเต็นท์ยกอะไรบ้านนายอำเภอ ได้กล้ามเนื้อมาแล้วไม่ต้องห่วง มีร่างกายแข็งแรงแน่นอน โดยเฉพาะไอ้เหยิน ไปเก็บเต็นท์บ้านนายอำเภอ เอาละครับจังหวะนี้วาลิส แม่ หมดเวลาครับแหมวาลิสดึงเสื้อผมมาใหม่นะครับ
8-2เรานำ 8-2
นี่เสื้อเยอะตั้งแต่อาจารย์เอ็กซ์ซื้อมาให้ยังไม่ขาดเลยเอ็กซ์รุ่นนี้ทน ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ถ้าเกิดมาแข่งขันแล้วรองเท้าชำรุดหรือเสียหายก็ติดต่อได้ครับเดเคด้าสตัดดินนะครับหรือ ช่างอ่าง ซ่อมรองเท้าสตั๊ด วันนี้ก็ส่งทีมเข้าแข่งขันด้วย นะครับ น่าจะเป็นผู้จัดการทีมทีมเดียวที่โทรหาผมเยอะที่สุดนะช่างอ่างเนี่ยได้ ช่างอ่างเนี่ยน่าจะเป็นผู้จัดการทีมทีมเดียวที่ส่งทีมมาแล้วโทรหาผมบ่อยที่สุด <laughs> ปวดหัวจริงๆโอ้ ไปไหนแล้วไม่รู้นี่ อ๋ออยู่แหมจะไปบอก <laughs> ทีมเข้ารอบแล้วดีใจนะครับใหญ่ไหมทีมอยู่ถึงวันพรุ่งนี้แน่นอนครับทีมช่างอาร์มเพราะว่าในสายนั้นมีอยู่2ทีมครับทีมขาดไปทีมหนึ่งเข้ารอบโดยอัตโนมัติ แล้วก็ไปโดนอัดในนัดต่อไป นะครับ โอ้โห นี่ผู้เล่นยังซ้อมหนักอยู่เลยนะอาร์มยังทอดลูกชิ้นไม่หมดเลยนะ ซ้อมหนักอยู่ ก็ฝากไปยังท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่มาชมเกมการแข่งขันนะครับท่าน จอดรถเสร็จแล้วนะครับท่านก็ เข้ามาข้างในได้เลยนะครับแล้วก็ ท่านนั่งตรงไหนก็ฝากดูแลในเรื่องของเก้าอี้แล้วก็ เศษขยะให้ด้วยนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับท่านต่อไปครับ สำหรับรายการนี้นะครับจัดการแข่งขันเนี่ยไม่มีเลทแน่นอนนะครับเพราะว่าผู้ตัดสินผมก็ต้องมีธุระนะครับไม่ได้มีธุระมารอทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องมาแข่งขันตามเวลาแล้วก็จะมีระเบียบการอยู่ข้อหนึ่งที่ระบุไว้ว่าไม่มีการรอ15 นาทีนั่นสบายใจได้เลยนะครับว่าไม่มีการรอทีมใดทีมหนึ่งแน่นอนนะครับเมื่อเช้านี้มีการรอคู่หนึ่งนะอาจารย์แบงก์ก็คือทีมท่าข่อยรอทีมบางหอยนะครับที่ผมให้รอได้ก็เพราะว่าทีมท่าข่อยเนี่ยผู้เล่นมาเยอะก็จริงแต่ยังแต่งตัวไม่เรียบร้อยเราก็เลยให้รอนะครับแต่ถ้าทีมใดมาถึงสนามแล้วแต่งตัวเรียบร้อยแล้วแล้วมาวอร์มรอด้วยเนี่ย เราก็จะให้ชนะไปเลยนะครับเราจะไม่รอทีมที่ไม่สามารถเดินลงสนามตามเวลาได้นะครับไปดูฟุตบอลโลกก็ไม่มีนะรอ15 นาทีนะมีไหมฟุตซอลชิงแชมป์ เอเชียที่ผ่านมามีไหมครับไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ที่ประเทศจอร์เจียก็ไม่มีรอ15 นาทีนะครับไม่มีนะครับ โอ้โหนี่ครับ ก็ยินดีต้อนรับอีกท่านหนึ่งครับเซียนหนึ่งแพรปานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เป็นผู้สนับสนุนอีกหนึ่งท่านนะของเรือสัมพี โอ้มีสปอนเซอร์เยอะเหมือนกันเลยมาเยอะมาเยอะสปอนเซอร์เรามาเยอะก็น่าจะมีอัดชงอัดฉีดเด็กๆแหละดูแล้วนะครับเห็นถือโทรศัพท์นี่ไม่ได้เล่นเกมนะครับเข้าแอปธนาคารอยู่นั่นน่ะ <laughs> จะโอนอัดฉีดล่าสุดยงยุทธอัดฉีดลูกละ200ดีนะติดยิงแค่3 ลูกไม่งั้นเราเป็นเรื่อง <laughs> โอ้ เอาแล้วครับบอลอยู่ที่น้องพอใจครับ น้องพอใจอยู่ที่ หมายเลข6มาจังหวะนี้ขึ้นข้างหลังมายังค่อยๆขึ้นบอลมาทางซ้ายที่เจ้าวินมองที่อาจารย์ก๊อตจับบอลได้แต่โอ้โหตวัดยิงไปตรงนี้ ไม่ตรงกรอบครับ บอลอยู่ที่ทีมธีรฟาร์ม ธีรฟาร์มยังไงครับ ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านอย่างง่ายอยู่ครับ บอลอยู่ที่ วาลิฟนี่ครับลีลาสเต็ปชั้นเชิงนี่เลี้ยงไปลุยไปจังหวะนี้ลื่นล้มครับแม่พื้นตรงนั้นมีฝุ่นเยอะไปหน่อยครับแม่ โอ้ เอาแล้วครับจังหวะนี้ก็ยังไงอย่างได้อยู่ครับ บอลอยู่ที่ เจ้าวินครับ แล้วแข่งลุยช่องมาสวยงามทางซ้ายที่จังหวะยิงโอ้โหเฉียวเสาออกไปนิดเดียวครับแม่ถ้าใกล้เคียงกว่านี้อีกสักนิดนึงเราเป็นเรื่องครับ ไปเรื่องเลยครับ โอ้ เกือบไปครับ เอาละครับจังหวะนี้ ธีรฟาร์มยังได้อยู่ครับที่ อาจารย์เอครับที่ชนะติดไปมานี้มาที่วาลิฟมาทางขวาเจ้าแบงค์ลงมาไปที่วาลิฟยิงออกครับโอ้โหนิดเดียวครับต่อบอลก็ยังสวยงามครับนี่เลยครับมีหลายคนที่ถามว่าเฮ้ยจัดสตรีทแล้วได้อะไรได้ดูทักษะของนักกีฬาแน่นอนครับโอ้โหไม่ต้องห่วงครับการเอาตัวรอดการขึ้นเกมมายิงในพื้นที่แคบๆนะครับ การหนีตัวประกบในพื้นที่แคบๆนะครับ บอลอยู่ที่ เจ้าวินยิงลูกนี้โอ้ยเอาแล้วครับ หลายๆดอกครับตอนนี้ผัดกันแล้วยังไง เกือบไปครับแต่ยังได้อยู่ยิงโอ้ เข้าไปแล้วครับเจ้าหน้าที่สนามดูด้วยนะครับเหมือนจะไข่ด้านหลังหลุดนะครับเจ้าหน้าที่สนามดูด้วยนะครับ ดูแล้วก็ไปทำด้วยครับขอบคุณครับ เหมือนจะไข่ด้านหลังจะหลุดแล้วบอลเข้ามาเมื่อกี้แล้วก็มีผู้เล่นบาดเจ็บด้วยนะครับ บอลอยู่ที่ ธีระฟาร์ม อยู่ที่ธีระฟาร์มครั้งหนึ่งครับ ลุช่องมาจังหวะนี้โอ้โห โอ้โหลูกนี้ตัวแบงค์ข้ามคาน นิดเดียวครับ ยาฟาร์มก็ได้ตัวผู้เล่นมาเพิ่มแล้วครับหลังจากที่รถติดไฟแดงอยู่นะ มา ที่ทีม หนองพอใจครับที่สันติครับ บอลอยู่ที่ หนองพอใจครับ บอลอยู่ที่ หนองพอใจมาที่ สันติยังไงลูกนี้ยังได้อยู่ไหม มาแล้วครับจังหวะนี้หนีตัวประกบขึ้นมาแล้วมาทางซ้ายยังไม่ได้ ยังได้อยู่จังหวะนี้โดนเบรกมา แล้วยังไงแล้ว โดนยิงประตูครับเป็น3 ประตูต่อ 1นะครับ3-1ครับ เอาละครับ ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์ครับ โอ้โหนี่บอลออกไปครับเอาบอลสำรองมาให้ด้วยนะ บอลอยู่ที่ธีรฟาร์มครับที่วาลิศมั่นคงครับ ให้มาจังหวะนี้เจ้าแบงค์หลุดมาแล้วก็ยิงเข้าไปครับโอ้ เป็น4-1ครับ4-1ธีรฟาร์มนำครับในครึ่งเวลาหลังครับ โอ้ มาที่จันก๊อต ได้อยู่ที่เจ้าวิน เป็นเล่นสั้นๆครับแล้วก็ยังไงอ้าวโดน ได้อยู่ครับทีมน้องพอใจ โอ้โหตอนนี้ทีเด็ดของทีมเด็กผู้ใหญ่เหน่งน่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับหมายเลข1ครับปุญญวัฒน์ภูสวัสดิ์ครับโอ้โหใช้ความใหญ่เข้าขู่ฝ่ายตรงข้ามเลยครับ กติกามีอยู่ว่าห้ามไอ้ฟุกเล่นกองหลังครับเพราะตัวมันอ้วน <laughs> โอ้เป็นผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งของเรียนปากพีนะครับในรุ่น16 ปีนะครับเจ้าฟุกนี่ แล้วก็มีเจ้ากล้องด้วยนะมีประตูลง2 คนนะครับแต่ห้ามเล่นกองหลัง เราสร้างสีสันในการแข่งขัน โอ้ มีบอลออกข้างไปครับเป็นทีละฟาวครับเป็นฝ่ายเล่นด้านข้างเข้าไปครับ มาจังหวะนี้แล้วเข้าทางข้างหนึ่งที่แบงค์ด้านขวา ส่งกับหลังมาครับ โอ้โหได้ตัวผู้เล่นมาเพิ่มเนี่ย ทีละฟาวนี่ก็เซตบอลกันอย่างต่อเนื่องเลยครับเป็นฝ่ายครองบอลได้เยอะ มาอีกครั้งครับตามตัวที่วาลิสคืนกลับหลังมาลูกนี้ไม่ผ่านครับยังได้อยู่ที่จันก็ส่งไปลูกนี้เอ้า ยังไงต่อ โอ้โหไม่เข้าครับลูกนี้ขึ้นมาแล้วครับ จังหวะนี้ โอ้โห จันก็ยิงลูกนี้ โอ้ ยังได้อยู่ครับแหมลูกนี้บอลหลุดออกไปก่อนครับ บอลอยู่ที่ จันก๊อต เอ็กมาแล้วยังไงต่อโดนเสียการครองบอลแล้วครับจังหวะนี้วาลิสล็อกเข้าในมาไม่มีใครมาเข้าทางเจ้าแบงค์สับซ้ายทีนึงโอ้โหไม่ผ่านครับยังได้อยู่ โอ้โหนี่นะครับ ลูกตั้งเตะจากเขตประตูขึ้นมาครับ เขาไปลูกออกข้างนะลูกนี้ออกข้าง เข้ามาครับที่ ก๊อตมาแล้วครับจังหวะนี้ ขึ้นมาแล้วยังไงต่อโยกมาลูกนี้แม่จะโยกหลอกไม่ผ่านโอ้โหเบอร์ 7ให้ฟาวล์ครับแม่ มีจากทางบ้านถามมาว่าทำไมต้องมองหน้าผู้ตัดสินด้วย <laughs> ไม่ก็อยากรู้ผู้ตัดสินเป็นใคร ถ้าเรามองหน้าผมเขาไม่ได้ตกใจนะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรไงมองหน้าผู้ตัดสินดีกว่า <laughs> เอาแล้วโอ้ยไป แล้วก็โอ้ยเกือบไปยิงอีกทีนึงโอ้ย จะกี่ครั้งกี่ครั้งก็ตื่นเต้นเสมอครับผู้ชมอยู่ด้านหลังนะครับ <laughs> เราให้ชมกันแบบชิดขอบสนามเลยนะครับแล้วเราทดสอบมาแล้วครับว่าตาข่ายด้านหลังเนี่ยกันบอลได้ 100% นะครับถ้าไม่พลาดนะครับ โอ้เนี่ยครับไม่ต้องห่วงครับ <laughs> มีเว้นวงเล็บด้วยนะว่าถ้าไม่พลาด มาจังหวะนี้ยังไงต่อ แล้วทีละขวาแหมขึ้นมายังไม่ไหนอยู่ที่วาลิสวาลิสยังได้อยู่ วาลิสเลี้ยงลุยมายังไงเจ้าวินมองแล้วครับเจ้าวินรอจะแย่งแล้ว ส่งกำลังไปครับเราขึ้นไปทางซ้าย ทางซ้ายส่งมายังไงต่อ วาลิสดึงจังหวะเข้าในมาจังหวะนี้ มีพื้นที่แล้วครับจังหวะนี้โอ้โหตกมาแล้วลูกนี้โอ้ยครับ ไม่ผ่านครับ ก็ในช่วงนี้นะครับเกมก็ยังไม่ได้ มีอะไรที่หวาดเสียวอะไรมากครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับทุกทีมนะครับที่มาเล่นนะครับในสายล่างนะครับในช่วงครึ่งวันบ่ายของวันนี้นะครับในเรื่องของการแต่งกายนะครับเราชี้แจงไปชัดเจนแล้วนะครับในส่วนของระเบียบการแข่งขันนะครับว่าเสื้อต้องเป็นแบบเดียวกันนะครับ กางเกงสีเดียวกันนะครับอาจจะเป็นคนละแบบมีลายต่างกันนิดหน่อยได้ถุงเท้าสีเดียวกันเท่านั้นนะครับ